ได้แล้ว
นี่มันอยู่ข้างๆหินนี่เยอะ นี่เห็นไหม ต้องไปเอาไกลเลย สวัสดีครับผม สวัสดีครับ เอฟ ซี ทุกคนนะครับ วันนี้นะครับผมพวกเรามาหาหอยครับผมอ่า
พูดกับใคร
มาหอยหาปูหาปลากันครับ
พูดกับใคร
นี่ไง
อ๋อ
ไม่ขี้คลานไม่อดตายครับพี่น้องเออ
คิดว่าตรงๆแล้ว
ดูครับ หอยใหญ่ๆครับ แล้วก็ฝากติดตามในช่อง YouTube ด้วยนะครับ อ่า นี่อยู่ในหินเยอะ ไม่ต้องจับไกลในหินเห็นไหมนี่ นี่ โขดหินนี่ นี่ ดูครับ หอยใหญ่มากครับ พี่น้อง ดูครับ โอ้
แต่อันนี้หอยไม่มีตูด
หอยไม่ดูสิ นี่ในหินเยอะ
อันนี้เอาไหมใช่
ใช่ใช่นั่นแหละ
ใช่
โอเคโอเค
นั่นแหละหอย ดูครับ นี่ครับผมในหอย หอยในนี้ โอ้โห เยอะเลย วันนี้ได้ถุงหนึ่งแล้วครับผม ได้กระสอบหนึ่งแล้ว
ใหญ่
น้ำหมดแล้วใช่ไหมเราว่ามาทุกวัน
No มีเหล้า you know กินแบบตก
โอ้โห หอยครับ หอยพี่น้องเอ้ย ไม่ขี้คลานอดตายครับพี่น้อง ดูครับ ชีวิต ชีวิตชาวชนบทนะครับ ดูในหินนี่ ไอ้ซี่นี่เห็นไหม ฝากในช่อง YouTube ด้วยนะครับผม นะครับ ชีวิตของผมนะครับทำมาหากิน อ่า ผมจะลง เกี่ยวกับทำมาหากินให้ทุกคนได้ดูกันนะครับ ว่าผมไปหาหาหอยหาปูหาอะไร นะครับ ผมจะลงใน YouTube ให้ทุกคนได้ชมกันนะครับผมพี่น้อง อืม ยังไงก็อย่าลืมกด อุ้ยอุ้ยปลาปลาปลา อุ้ยปลา อุ้ยแฮปฟิชด้วย มีฟิชฟิชด้วย
จับจับ
ไม่เห็น ไปแล้ว
ไม่เห็นเพราะว่าน้ำสกปรก
ใช่ไปแล้ว ปลาไปแล้ว โอ้โห ดู นี่ลูกใหญ่ ดูครับ หอยครับผมมีลูกใหญ่ๆครับผมนะอยู่ในโขดหินครับ หอยขมนะครับพี่น้อง มันจะต้องมันจะเป็นต้องไปไกลเลยนี่ แค่นี้เอาไม่หมดแล้วนี่ ดู นี่จะเอาหมดที่ไหนนี่ นี่หิน
ใช่ฉันเห็นน้ำ
หอยทั้งนั้นเลย เอาแค่นี้ก็ได้เยอะแล้วนี่ โอ้ สุดยอด เยอะมาเยอะก็ดูเอาครับพี่น้องเอ้ย ไม่ต้องไปไกลเลย หอย ดู หอยทั้งนั้นครับผม จับลงไปปุ๊บ โดนทุก โดน โดนทุกรอบอ่ะ
ตัวใหญ่ตัวใหญ่ ในเอ่อตังถัง
ในถังเนี่ย นี่
ถุงถุงเต็มแล้ว
เอาไปใส่นี่เอาเอานะมาดูนี่ ดูนี่ตัวใหญ่นี่ ไม่ต้องไปไกลเลยเอาแค่นี้พอแล้ว
นี่ถุงถุงใหญ่เลยเออถุงเต็มแล้ว
เอาเอามาเอาป๋องมา
เดี๋ยวเดี๋ยว
โอ้หอยเยอะมาก หอยใหญ่ๆทั้งนั้นเลย โอ้ เยอะเกินหอย ดู ที่เดียวเดียวนี่มันต้องไปไหนเลยนี่ที่เดียวนี่ เพราะว่าที่แถวนี้นะครับผมไม่ค่อยไม่ค่อยมีคนมาหากินกันนะครับผมอ่าเพราะว่าตอนนี้อ่าพวกเขาไปทำงานกันแล้วก็ด้วยกัน นะครับน้องนี้นะครับผมผมมาหาสามวันได้ประมาณเกือบร้อยโลแล้วนะครับหอยครับผม เกือบร้อยโลนะครับผมวันแรกก็ไปกับสี่สิบห้าสิบโลวันที่สองก็ไปกับสามสิบโล
อันนี้ ตัวใหญ่
วันที่สามก็ยี่สิบกว่าโลครับ เออ แต่วันนี้นะครับผมผมเอาไปมาเยอะนะครับผมเอาไปครับ ห้าสิบโลพอนะครับ มาดูกันครับ เรามาดูนะครับผมว่าได้เยอะหรือไม่เยอะ
สามตัวว่าไม่มีตัว
อืม สุดยอดครับพี่น้องเอ้ยทำมาหากินคนทำมาหากินเก่งละ ไม่ต้องไปหายังไกลเลยนี่โอ้โห สุดยอดอีนี้
อันนี้
โอ้ โอ้หลายอีหลีว่ะ โอ้
ตัวเล็กใช่ไหม
หอยเต็มแล้วนี่เอานี่มา เต็มแล้วเอานี่มาเอาถังมา เอาถังมาใส่นี่ก่อน
รูดใช่ไหม
นี่เอาแต่บางเดียวพอแล้วนี่ไม่ต้องเอาไปยังหลายแถไปไกลแถนี่บางนี้เอาเบิดแล้วนี่นี่หอย
ตัวเล็ก
ดูครับจับจับลงปุ๊บโดนปั๊บเลยหอย นี่นะครับผมลงไม่นานนะครับผมตอนนี้ ดูครับถุงหนึ่งแล้วครับผม ได้ถุงหนึ่งแล้วครับผมพี่น้อง ลงแป๊บเดียว
ไป
ไม่ถึง ไม่ถึงห้านาทีครับ เพราะว่านี่ครับผมจับลงไปมีแต่หอยอย่างนั้นดูดิ หอยทั้งนั้นครับผมพี่น้อง โอ้เพราะว่าที่นี่ครับไม่ค่อยมีคนมามามาทำมามาหานะครับ ดูครับ โอ้โหพี่น้องเอ้ย นี่นี่หินนี่เต็มหมดนี่
ไม่นั่นตัวเล็กครับเรานี่เอาไปเลี้ยง ไอ้นู่นตัวใหญ่นั้นไอ้นู่นตัว
นี่ไม่ต้องไปเอาไหนไงนี่หินนี่นี่โขดหินนี่
โอ้โตแล้ว นี่มันตัวเล็ก
เอามานี่ไหม
ไอ้นี่มันตัวใหญ่
เนี่ยมันจะเป็นต้องไปไกลนี่นี่เอาแค่นี้ก็ได้นี่
อืมแป๊บเดียวเดี๋ยวตรง
เอาเอาเอามาดิ
มีมีอีกหนึ่งถุงไหม
เอาถุงมา
มีไหม
เออ นี่เยอะแยะ ต้องไปเอาไกลเลยนี่นี่
ที่นี่มีที่นี่มีมีมีหอยเยอะใช่ไหม
ใช่
เยอะกว่าที่นั่น
ใช่ตรงนี้ไม่ค่อยมีคนหา ดู ต้องไปไกลเลยดิ อืม ดูดิ หอยทั้งนั้น ดูดิ
Itu tempat yang yang
เยอะมาก